ร้อยห้าหัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะ ดรบัณฑิตค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวรีครับ
ค่ะ แหม ดรบัณฑิตวันนี้ชวนคุยนะคะ ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของ โจนาธานเฮดจาก บี บี ซี นะ คือคลิปสัมภาษณ์คุณพิธาเนี่ยก็ยาวอยู่
ใช่ใช่
แล้วก็ดรบัณฑิตได้ฟังแต่มีประเด็นหนึ่งที่หยิบยกมาก็คือเรื่องของ servant leadership นะคะ อยากให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำไมเออคำสัมภาษณ์ของคุณพิธาเนี่ยถึงทางดรบัณฑิตได้หยิบยกมาใช้ในคอลัมน์เศรษฐศาสตร์บัณฑิตล่ะคะ
ครับคือเขาก็สัมภาษณ์ยาวนะซึ่งผมก็คิดว่าเขาก็ตอบคำถามได้ดี
ค่ะ
แต่ช่วงสุดท้ายเนี่ยมาผู้สื่อข่าวก็ถามว่าภาวะผู้นำคุณจะเป็นแบบไหนนะ ถ้าคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งเขาก็ตอบว่า
ค่ะ
servant leadership servant ก็คือคำว่า ในภาษาไทยก็แปลว่าผู้รับใช้อะใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นภาวะผู้นำแบบแบบผู้รับใช้
ค่ะ
ซึ่งผมเองฟังแล้วก็แปลกใจแล้วก็ทึ่งนะ เพราะว่ามีคนน้อยที่จะที่จะรู้รู้จักไอ้ภาวะผู้นำแบบนี้
อ่า
แล้วก็มีคนถามนะหลังจากหลังจากที่ ที่เขาฟังที่พวกก็ถามผมว่าเอ๊ะมันคืออะไรก็เลยเขียนบทความมา
ค่ะ
เกี่ยวกับภาวะผู้นำแบบแบบเนี้ยแบบแบบแบบผู้รับใช้อะ คือมันเป็นปรัชญาผู้นำที่ที่เน้นการช่วยเหลือนะ เน้นการแก้ไขปัญหาแล้วก็เน้นการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการใช้อำนาจ หรือการใช้
ค่ะ
อำนาจเพื่อตนเอง แต่เป็นปรัชญาของการช่วยเหลือเพื่อให้ภารกิจของส่วนรวมเนี่ย มีมีความสำเร็จนะครับ โดยโดยที่ผู้นำเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ที่ตัวเองจะได้ก็คือพูดถึงการทำทำเพื่อส่วนรวม แต่นี้ถ้าเราดูเนี่ยว่าเอ้ในโลกในโลกเนี่ยมันมีภาวะผู้นำแบบนี้ไหม
ค่ะ
คำตอบก็คือมันก็มีทั้งโลกธุรกิจนะแล้วก็โลกโลกโลกการเมือง
ค่ะ
อย่างโลกธุรกิจเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้นำแบบนี้เนี่ยเขาใช้ความสำคัญกับการสร้างคนนะ
อ่าค่ะ
การสร้างคนการสร้างทีมให้ความสำคัญกับการเติบโตและความเป็นอยู่ที่ดีของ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 ลูกน้องและทีมเนี่ย แล้วก็สังเกตได้เลยว่าเขาจะให้ความสำคัญกับการสร้างไอ้วัฒนธรรมองค์กร หรือที่เราเรียกว่า culture เนี่ยนะเนี่ยในในเรื่องของการ
ค่ะ อ่ะ
culture ที่ที่ที่ based on trust หรือความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เป็นเป็น culture ที่ให้อำนาจลูกน้องในการตัดสินใจภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
อื
empowerment ใช่ไหม
มค่ะ
คือให้เขาให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้ในการตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วก็เน้นเรื่องของการร่วมมือกันทำงานหรือ
ค่ะ
collaboration อันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องของปรัชญาที่มากับ ผู้ผู้นำแบบนี้ และถ้าเราดูผู้ ผู้นำในภาคธุรกิจที่ใช้ปรัชญาแบบนี้เนี่ยแล้วก็ใช้วัฒนธรรมองค์กรแบบนี้เนี่ยมันก็มีความสำเร็จเยอะนะ ที่เราเห็นชัดๆเลยแล้วรู้จักกันดีในประเทศไทยก็คือ
ค่ะ
Starbucks ใช่ไหม
อ่า
จะเห็นได้ว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาเขาจะมีสไตล์ของตัวเองจะแข่งขันกันถูกไหมมันก็ขึ้นอยู่การ empowerment อ่ะให้เขาสามารถที่จะสร้างอะไรได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
และอย่าง PepsiCo นี่ก็ก็เป็นอีกอันหนึ่ง จี เอ็ม ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นในภาคธุรกิจเองสไตล์ของผู้ภาวะผู้นำแบบนี้ก็ถูกนำนำมาใช้ค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะ ในทางการเมืองก็ก็มีนะครับแล้วก็ในทางการเมืองเนี่ยผู้นำแบบนี้จะเน้นการให้ประโยชน์หรือการทำการทำประโยชน์เพื่อเพื่อเพื่อประชาชนเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ให้ความสำคัญกับประโยชน์ของประชาชนเป็นอันดับแรกเลย แล้วก็คล้ายๆกับว่านะพร้อมที่จะรับฟังพร้อมจะเข้าช่วยแก้ไขปัญหา
ค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะชอบให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ แต่ที่สำคัญก็คือเอ่อการตัดสินใจเนี่ย จะไม่ใช่ลักษณะของการใช้อำนาจตัวเองเป็นเป็นเป็นผู้นำ
ค่ะ
<laughs> เหมือนที่เราคุ้นเคยนะ
ค่ะ
แต่จะเป็นการสร้างฉันทามติให้กับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาคือพูดได้ง่ายก็คือมองการเมืองเป็นการรับใช้
ค่ะ
รับใช้ประชาชนเพื่อบรรลุเป้าหมายใหญ่ร่วมกัน งั้นถ้าเผื่อเราดูในอดีตเนี่ยผมคิดว่าต้องยกตัวอย่างคนที่คนที่ดังๆเลยนะ ที่ที่ที่ถ้าเผื่อเราเราไปเราไปศึกษาเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำแบบเนี้ย
ค่ะ
เช่นอับราฮัมลินคอล์นนะ
อืมค่ะ
ที่ที่อเมริกานะเช่นเช่น
ค่ะ ค่ะ
เนลสันแมนเดลานะ เช่นใครคนละเช่นมหาตมะคันธีนะ
ค่ะ
หรือหรือว่าเช่นเช่นโฮเซมูจิก้าที่อุรุกวัยนี่ที่คนนี้ผมเคยเขียนถึงนะ
ค่ะ
แล้วแล้วก็ชอบมากเลยเป็นเป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะถ่อมตัว
ค่ะ
แล้วก็ต่อสู้มาเพื่อสิทธิและความเป็นอยู่ในระบบประชาธิปไตยมามาโดยตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในทางการเมืองเนี่ยมัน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 ก็มันก็มีตัวอย่างให้เห็นนะครับ
ค่ะ
ก็เลยพอฟังแล้วก็โอ้เจ้าตอบแบบนี้เนี่ยเราก็คิดว่ามันมันค่อนข้างที่ที่จะน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เรียนเนี่ยก็มีคนโทรมาถามเขียนเมลมาถามนะผมก็เลยวันนี้ก็เลยเขียนบทความนี้ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งอย่างสองกรณีนะคะอย่างโฮเซมูจิก้ากับเนลสันแมนเดลานี่ก็คือเหมือนกับนักต่อสู้แล้วก็ถูกจองจำเนาะอย่างโฮเซมูจิก้าก็เป็นชาวนาซึ่งก็อาจจะทำให้เขาเข้าใจแหละว่าเออการที่จะต้องมารับใช้เนี่ยนะเคยอยู่ในไม่ใช่ระดับของเอ่อคนที่โตมาจากชั้นปกครองแล้วก็เคยถูกกระทำมาก่อนเนี่ยนะคะแต่ทีนี้มาโยงถึงคุณพิธานิดนึง
ใช่ใช่ใช่ อืม
ในในในความหมายของของคุณพิธาเนี่ยนะคะทางดรบัณฑิตมองว่าจะเหมือนกับแตกหรือว่าแตกต่างกับพวกรัฐบุรุษมหาตมะคันธีเนลสันแมนเดลาคือจะปรับมายังไงให้ให้เข้ากับสังคมในยุคปัจจุบันในในในภาวะของโลกที่ที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะ
ครับ ผมคิดว่าเราเราคงจะไปเปรียบเทียบแบบนั้นไม่ได้เพราะนั่นเป็นรัฐบุรุษกันถูกไหมฮะ
อ๋อ
แต่อย่างน้อยเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศเราเองก็มีปัญหายากๆที่จะต้องแก้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
และปัญหายากๆที่จะต้องแก้อย่างเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเราก็คุยกันในรายการนี้หลายอย่างนะเรื่องของการโครงสร้างเศรษฐกิจใช่ไหมเรื่องการแข่งขันเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการการทุจริตคอร์รัปชันที่เราคุยกันปีเมื่อเมื่อคราวที่แล้วถูกไหม เรื่องการบริหารราชการโดยโดยระบบราชการเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจสามารถที่จะบรรลุศักยภาพที่มีได้
ค่ะ
ซึ่งการแก้ไขเหล่านี้มันเป็นการแก้ไขที่สำคัญแล้วก็เป็นการแก้ไขเชิงโครงสร้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ใหญ่และก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะฉะนั้นการแก้ไขแบบนี้ต้องการผู้นำที่ที่แตกต่างกับกับไอ้เดิมๆที่ที่เราเคยรู้จักนะ
ค่ะ อืม อืม
ที่เน้นการใช้อำนาจใช่ไหมมันต้องเป็นผู้นำที่สามารถระดมระดมความสนับสนุนระดมความอะไรล่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
support แล้วก็ความเข้าใจใช่ไหมของคนส่วนส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเพื่อจะผลักดันในการแก้ไขปัญหาให้เกิดขึ้นอย่างในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เราควรจะต้องทำอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันต้องการ
ค่ะ
leadership แบบ แบบผู้รับใช้เนี่ยแหละใช่ไหมครับที่จะเป็นคนที่มองประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็มองก็สามารถมีมีทักษะในการระดม
ค่ะ
support ต่างๆมาช่วยแก้ไขปัญหา ซึ่งถ้าเผื่อเราสามารถได้ผู้นำแบบนี้ไอการแก้ไขปัญหามันก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อถ้าเผื่อคุณพิธาเขาตอบว่าเขามีผู้รับผู้รับผู้นำแบบนี้มันก็ตรงเลยก็เหมาะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
แต่เราก็ต้องตามดูแล้วก็ต้องต้องต้องสนับสนุนเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่า
ค่ะ
agenda ข้างหน้าในการ ในการปฏิรูปหรือในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างที่ที่ที่บิดเบือนมาพอพอสมควร ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายและต้องการการการทุ่มเทของคนที่ผลักดัน ก็เลยก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นจุดที่จุดที่ภาวะผู้นำแบบนี้อาจอาจจะเหมาะกับสถานการณ์ที่เรากำลังจะเดินต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ย้อนกลับไปมหาบุรุษที่เราเอ่ยชื่อท่านท่านดรบัณฑิตเอ่ยชื่อไปนะคะอย่างเช่นอับราฮัมลินคอล์นอูนั้นก็เลิกทาสมหาตมะคานธีก็เรื่องของอาณานิคมเนลสันแมนเดลา คือต้องการความกล้าแค่ไหนคะที่รัฐบุรุษเหล่านี้ต้องฝ่าและจนกระทั่งสร้างให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็โดยที่ใจของรัฐบุรุษเหล่านี้ก็คือมองว่าในฐานะที่อยากมารับใช้อยากมาสร้างความเปลี่ยนแปลงอยากมาทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้นค่ะ
ครับ คือคือถ้าเราดูเอาสามคนที่เรายังไม่ได้คุยถึงนะอย่างเนลสันแมนเดลานะ
ค่ะ
อย่างมหาตมะคานธีแล้วก็อย่างอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยผมว่าทั้งสามคนนี้มีความรู้สึกร่วมเพื่อประชาชนสูงมากใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าโจทย์ที่ประเทศเขาเจอตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นโจทย์ที่ต้องการต้องการการทำอะไรใหม่ๆเพื่อประโยชน์ของสังคม
อืมค่ะ ค่ะ
เช่นในเรื่องของการเลิกทาสใช่ไหมอันนี้สำคัญสุดเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กระทบระเบียบสังคมเป็นสิ่งที่กระทบโครงสร้างอำนาจทางเศรษฐกิจระหว่างเหนือกับใต้ใช่ไหม
อ่า
แล้วมันก็นำไปสู่ความขัดแย้งที่สูงแต่ว่ามันมันจำเป็นต่อการสร้างสังคมที่มีเสรีภาพในระยะยาว
ค่ะ สงครามกลางเมืองค่ะ
อย่างเรื่องของมหาตมหาตมะคานธีนี่ก็ชัดเจนเลยเป็นเรื่องของการสร้างอิสรภาพประกาศอิสรภาพจากจากอังกฤษใช่ไหมครับเพื่อเพื่อความเท่าเทียมของประชาชนอังกฤษกับประชาชน
ค่ะ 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 ค่ะ
อินเดียพูดง่ายๆก็คือมีสิทธิเสรีภาพ ของเนลสันแมนเดลานี่ก็เรื่องของการแบ่งแยกสีผิวใช่ไหม สมัยก่อนคนผิวดำเนี่ยก็ก็จะเป็นคล้ายๆกับถูกถูกกดขี่กดดันอย่างเงี้ยจากจากคนปกครองที่เป็นคนผิวขาวเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นประเด็นที่ที่คล้ายๆกับว่าทำเพื่อเพื่อเพื่อคนส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
งั้นผมคิดว่าส่วนแรกที่ที่เป็นเป็นเงื่อนไขที่สำคัญก็คือมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ ต่อประเทศและคนในประเทศทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ยากเป็นงานที่เสี่ยงนะที่ที่ที่ยังไม่มีใครทำเขาก็เลยมาทำแล้วพอเขาเริ่มทำเนี่ยอย่างที่เห็นในตัวอย่างสามประเทศเนี่ยคนประชาชนก็เข้ามาสนับสนุนเยอะเลยใช่ไหม
อืม ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ
ค่ะ ค่ะดรมันก็กำลังจะถามเลยค่ะว่าคือถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยคือมีผู้นำคนหนึ่งลุกขึ้นมากล้าที่อยากจะขอเปลี่ยนแต่ว่าในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเรียกพลังมวลชนที่พร้อมแล้วก็เห็นด้วยนะคะอย่างผู้นำคนใหม่อ่ะคุณพิธาที่บอกว่าอาจจะเป็น servant leadership เนี่ยนะคะ มองในมุมว่าเออข้าราชการไทยหน่วยงานของไทยเราก็มีระบบอะไรที่ฝังรากลึกดังนั้นถ้าคุณพิธาจะเปลี่ยนได้เนี่ยนะคะคนไทยหรือว่าคนทั่วไปจะต้องเห็นด้วยหรือว่ามาจุดกระแสมาผลักดันยังไงต่อนะคะ
ผมผมคิดว่าการการการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นหรือสิ่งที่ควรจะเป็นเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทย
ค่ะ
คนไทยอยากเห็นอยู่แล้วและผมคิดว่าตัวราชการเองก็อยากจะเห็นการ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 เปลี่ยนแปลงนะครับอย่าลืมว่าระบบเราก็มีมีทั้งคนเก่าคนใหม่นะแล้วก็มีทั้งมีมีหลายรูปแบบ
ค่ะ อืม
แต่ผมคิดว่า
อืมอืมอืมค่ะค่ะ
คนคนที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีจะมีจำนวนเยอะกว่ามากเลยนะครับ แต่ว่าเราถูกเราอาจจะถูกครอบงำด้วยระบบในแต่ละส่วนทำให้งานที่ควรจะเกิดขึ้นมันไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่อยากเห็นทั้งในส่วนของคนที่อยู่นอกการเปลี่ยนแปลงเช่นราชการ
อืมค่ะ
แล้วก็คนที่อยู่ภายในระบบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของไอ้เรื่องของความต้องการเนี่ยผมคิดว่ามันมันมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐหรือรัฐบาลนะซึ่งซึ่งเป็น
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่สามารถจะกระจายทรัพยากรมามามาช่วยสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้สูงขึ้น ใช่ไหมครับ
อืม
นอกจากคือมันจะมันจะไม่เหมือนกับที่จะมานั่งทำกันเองในระบบราชการหรือมีคนนอกเข้ามาช่วยโดยที่รัฐบาลคล้ายๆกับว่าไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ความสำคัญอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อมันเป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญเนี่ยแล้วก็การสนับสนุนมีทั้งจากภายนอกและภายในเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็น โอกาสที่ที่เราสามารถจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะอ่าก็นะคะเราก็เห็นเนอะเรื่องของระบบที่ทำให้คนอยู่ไม่ได้ตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นเป็นในเรื่องของโลกโซเชียลในที่บอกว่าคุณหมอบอกว่าโอ้โหอยู่โรงพยาบาลรัฐไม่ไหวต้องลาออกดีกว่าหรือว่าคุณพยาบาลบอกว่า
ครับครับ
ไม่ไหวจริงๆรับเวรทีนี้อยากจะให้ดรบัณฑิตฝากถึงคุณพิธาแล้วกันนะคะที่หลังจากที่ดรบัณฑิตก็ชื่นชมนะสำหรับแนวคิดค่ะว่าคุณพิธาจะมาทำงานผู้นำประเทศมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ในแนวคิดของ
อืม
Servant Leadership อยากจะฝากอะไรหรือว่ามีมุมมองประเด็นอะไรที่จะ
ครับ
ส่งไปถึงคุณพิธาบ้างคะ
ที่จริงที่จริงการให้สัมภาษณ์แบบนี้มันก็ไปทั่วโลกอ่ะใช่ไหม
อ่าค่ะค่ะ
ผมผมผมก็อ่านครับคุณคุณวรวีก็อ่านใช่ไหมก็ฟังอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
คนคนทั่วโลกก็อ่านว่ามันสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะ
ก็ขอให้ขอให้ให้กับว่า
ค่ะ
อะไรล่ะ
สัญญาประชาคมอะไรเนี่ย
keep the words อ่ะ เออ
<laughs> ค่ะ
ก็คือก็คือเป็นเป็นผู้นำ servant leadership จริงๆอ่ะใช่ไหม
อ่าค่ะ
ไม่ ก็พยายามพยายามที่จะที่พยายามที่จะทำให้ให้มัน ให้ให้มันเหมือนอย่างอย่างอย่างที่เรา commit หรืออย่างที่เราพูดนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้มันมาบ่อยๆมาซ้ำๆให้เห็นเนี่ยประชาชนก็จะสนับสนุนมาก
ค่ะ
จริงๆผมก็มานั่งคิดดูนะคำถามที่คุณวรวีถามเนี่ยจริงๆการเซ็น
อืม
เอ็มโอ
ค่ะ
ยู มันมันก็เป็นการพยายามที่จะหาส่วนหาความร่วมมือใช่ไหม ที่เป็นกิจลักษณะของของคนที่จะเป็นรัฐบาลมันก็เป็นตัวอย่างของผู้นำแบบ
ค่ะ ค่ะ พรรคร่วมค่ะ
servant leadership เนี่ยแหละ ที่การตัดสินใจจะเป็นการตัดสินใจที่จะระดมความเห็นของที่ต่างๆมารวมกันใช่ไหมฮะแล้วก็ตัดตัดสินใจร่วมกันอันนี้ก็นี่ก็พูดได้ว่าเป็นเป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งที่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 เห็นแล้ว
อืม ค่ะ อ่า
แต่ก็อยากที่จะอยากที่จะฝากว่าคงจะต้องทำแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นจริง
อ่าอ่า ค่ะ
เพื่อไม่ให้คนมาเปรียบเทียบทีหลังได้ว่าโอ้นี่พูดแบบนี้สวยงามเลยนะแต่จริงๆไม่ไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมันมันก็จะทำให้ทำให้งานที่ที่อยากจะเห็นให้มันเกิดขึ้นก็ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะซึ่งผู้นำอย่างอำนาจนิยมเนาะเราก็จะเห็นแบบชี้นิ้วสั่ง <laughs> มีนโยบายให้ไปทำ
เราเห็น อันนี้เห็นว่าบ่อยนี่เป็นเรื่องที่สังคมไทยคุ้นเคยนะ
ค่ะ
ก็คือผู้นำที่นั่งหัวโต๊ะใช่ไหมแล้วก็ทั้งทุกระดับเลยนะตั้งแต่ระดับบริษัทไปถึงระดับประเทศเลยนะ
อ่า ค่ะ
ทุกระดับเลยแล้วก็ใช้ใช้อำนาจตามหน้าที่ที่มีอยู่แต่อันนี้เป็นเรื่องของการ
ค่ะ
อาจจะพูดว่ามัน
การรับฟัง
กลับมัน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 กลับทางเลยเนี่ยมันเป็นจากล่างสู่บนเลยก็คือรับฟัง
อืม ค่ะ อ่า
มันมาช่วยกันทำงานแล้วก็พยายาม facilitate สนับสนุนให้เป้าหมายที่เราอยากไปเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ครับ
อืม วางเป้าหมายร่วมกันนะคะของอ่ะไม่ใช่องค์กรแล้วนะอันนี้ก็คือบรรดาพรรคที่เขาลงนาม
ครับ
เอ็ม โอ
ครับ
ยู กัน วันนี้ขอบพระคุณนะคะวันหยุดก็ยังมาพูดคุยกับแฟนๆของหัวใจเศรษฐีนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยววันจันทร์หน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ